สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้สามีเจ๊หมูเข้าครัวไปทำอาหารให้เจ๊หมูทานอีกแล้วค่ะ เมนูที่นางทำวันนี้ก็คือตับหมูผัดพริกหยวก แล้วเจ๊หมูเนี่ยชอบทานตับหมูมาก นางก็จัดใส่ให้แบบจุกๆ ตับหมูนุ่มๆแน่นเต็มจาน ผัดจนเข้าเนื้อ อร่อยหอมกลมกล่อมมากค่ะ ทานร้อนๆตับหมูชิ้นโตๆผัดกับซอสเข้มข้น ตัดกับกลิ่นของพริกหยวกเข้ากันลงตัวสุดๆเลยค่ะ ไปค่ะ ไปดูนางทำอาหารที่ครัวกัน เริ่มจากนำหัวหอมที่เราหั่นคั่วออกแล้วและล้างเรียบร้อยมาผ่าแบ่งครึ่ง แล้วค่อยๆซอยให้เป็นชิ้นขนาดพอดีคำให้มีขนาดเท่าๆกันได้เลยค่ะ เรียบร้อยแล้วก็พักไว้ก่อน ต่อมานำพริกหยวกที่ล้างดีแล้วมาหั่นตามแนวเฉียง ให้มีขนาดพอดีกันเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็นำไปพักไว้ก่อนนะ ต่อไปค่ะนำต้นหอมมาหั่นแบ่งเป็นท่อนๆ ให้มีขนาดเท่าๆกัน อันนี้จะเอาไว้โรยตอนปิดท้ายนะคะทุกคน ก็คือหอมพอดีเลยค่ะ เสร็จแล้วก็นำไปพักไว้ก่อนเลยนะ จากนั้นนำตับมาหั่นแบ่งครึ่งก่อน แล้วค่อยหั่นสไลด์ให้เป็นแผ่นบางๆ ไม่ต้องหนามากนะคะ จะได้สุกง่ายๆ และก็ทานง่ายมากขึ้น หั่นไปเลยค่ะ ให้เป็นชิ้นขนาดพอดีคำ เวลาผัดตับหมูของเราจะหดตัวลงอีกนะคะ หั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วก็นำไปพักไว้ในจานก่อนเลยค่ะ ต่อมาค่ะนำกระเทียมใส่ลงในครก แล้วก็โขลกเลยค่ะ ไม่ต้องละเอียดมาก เอาแค่พอหยาบ ตามด้วยพริกแดง ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็โขลกต่อ ให้กระเทียมและก็พริกละเอียดพอประมาณ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราไปเริ่มผัดกันเลยค่ะตั้งกระทะเปิดเตาใช้ไฟแรง ใส่น้ำมันลงไปค่ะ น้ำมันเริ่มเดือดแล้วตามด้วยพริกกระเทียมลงไปได้เลยค่ะ ผัดผัดคนๆเล็กน้อยให้พอมีกลิ่นหอมดีเลยนะ จากนั้นตามด้วยตับหมูที่เราได้หั่นเตรียมไว้ค่ะใส่ลงไป จากนั้นตามด้วยหัวหอมลงไปเลยค่ะ ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว ซอสหอยนางรม ซอสปรุงรส พริกไทยป่น น้ำตาลทราย ผงปรุงรส และก็ซีอิ๊วดำค่ะจากนั้นคลุกเคล้าให้เครื่องปรุงละลายและก็ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันในกระทะของเราเลยค่ะ ผัดไปเรื่อยๆจนเครื่องปรุงละลายและก็เคลือบไปทั่วตับของเรา ต่อไปค่ะใส่พริกหยวกที่เราได้หั่นไว้ลงไป ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันและก็ให้พริกหยวกของเราเริ่มสุก สีสันน่ารับประทานมากค่ะ กลิ่นพริกหยวกหอมโชยขึ้นมาเลยนะ และก็ตบท้ายความหอมด้วยต้นหอมค่ะ ใส่ลงไปได้เลย และผัดให้ทุกอย่างเข้ากันดีอีกรอบ ให้ทุกอย่างในกระทะสุกดีเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วเราก็ยกขึ้นจากเตาไปตักใส่จานที่เราได้เตรียมไว้ได้เลยค่ะ ใส่ลงไปแบบเน้นๆได้เลยค่ะ ให้ตับหมูของเราล้นจานไปเลย เท่านี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะกับเมนูตับหมูผัดพริกหยวก ตับหมูนุ่มๆฉ่ำๆสุกกำลังดี กลิ่นพริกหยวกก็หอมมาก อร่อยกลมกล่อมลงตัวพอดีเลยค่ะ ทานร้อนๆก็คือฟินที่สุดเลยใครสนใจสินค้าเจ๊หมูทางจับยวนผัดไทยและขนมจีนหมูหิวทาง inbox เพจหรือ add ไลน์ ID @หมูหิวมาได้เลย เจ๊หมูรับสมัครตัวแทนด้วยนะจ๊ะ